ร้องขนาดนี้เนี่ยคือ ไม่ให้10ไม่ได้
อนาคตของเพลงลูกทุ่ง ก็คงต้องฝากไว้กับเขา
โอมจะเสกคาถาลงหน้าทองให้ฉันมีชื่อกองอยู่ทั่วทุกมุมบ้านอย่าให้ต้อง อกหัก ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจ ชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุน นำใจ ถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้ เบื่อเรา
ยกคะแนนครับ คุณรุ่งให้10คุณฝนให้10คุณเอกชัยให้10คุณตั๊กแตนให้10คุณหนึ่งจักรวาลให้10แล้วคุณเป็กกี้ครับ เท่าไหร่เท่าไหร่ ว้าว
ขอบคุณครับ
โดนคาถาไปค่ะ
นี่เป็น top score เลยนะครับ60คะแนนเต็มไม่มีหักเลยแม้แต่เม็ดเดียว
วันนี้ อนาคตของเพลงลูกทุ่ง ก็คงต้องฝากไว้กับเขา
ครับ
มันเป็นคำที่ไม่ได้พูดเยินยอโอ้อวดมากเกินไปละ เพราะสิ่งที่รุจทำมาบนเวทีเมื่อสักครู่เนี่ย เราเองไม่รู้จะไปหาคำอะไรไปติ แล้วก็ไม่รู้จะหาคำอะไรไปวิจารณ์
ร้องขนาดนี้เนี่ยคือ ไม่ให้10ไม่ได้ แล้วก็ตรงกับใจคณะกรรมการทุกท่านด้วย ก็แสดงว่า ในการสื่อสารเพลงนี้เนี่ยได้เป่ามนต์ ขลังของความเป็นลูกทุ่งจริงๆซึ่งเปิดหัวมาเนี่ยต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์มันต้องมีจิต ในการที่จะนึกถึงครูบาอาจารย์ ในการที่จะ เอ่ยคำ เป็นบทสวดว่าพุทโธธัมโมสังโฆ มันต้องออกมาจากความรู้สึกจริงๆ
พุทโธมัดจิต ธัมโมมัดใจ สังโฆ หลงไหล
คือมันเข้าไปในความรู้สึกจริงๆ ขนลุกเลยฮะเมื่อกี้10เต็มครับ
ขอบคุณครับ
ซัสซัส ENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.